าๆ เขาบอกว่าทำก็ไม่ดี ไม่ทำยิ่งจะไม่ดี บอกว่าเราทำอย่างเงี้ย มีคนบอก ทำไปก็ไม่เห็นจะดีเลย ถ้าไม่ทำก็ยิ่งจะไม่ดี <laughs> นะคะ <chuckles> ของมันมีอยู่เนี่ย ของมันต้องมีอะ <chuckles> ของมันมีอยู่เราก็เอามาใช้ สั่งมานานแล้วนะคะ นานๆทำที <chuckles> เดือนหนึ่ง <chuckles> จริงๆทำทุกวันก็จะดีนะ สั่งมาเป็นปีแล้วนะคะเนี่ยซื้อมาเนี่ย เห็นมันน่ารักดีอะ ก็สีมันสวยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอซื้อมาสีมันเพี้ยนหน่อยหนึ่ง มันไม่เหมือนในรูป ในรูปมันสีชมพูใช่ไหม ซื้อมามันกลายเป็นสีทองไง เป็นคนที่ชอบสีชมพูไง กลายเป็นสีทองซะนั่น คือทำตรงนี้เพราะต้องการดึงตรงนี้ขึ้นนะคะเนี่ย อืม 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 ตรงนี้ ไม่ขึ้นก็ช่างมันเถอะ เราก็ได้นวดให้มันกระชับ ทั้งต ทั้งตัวมีปัญหาอยู่แค่ตรงนี้กับตรงนี้หัวคิ้ว แต่หัวคิ้วนี่รู้สึกจะหาย หายไปเยอะเลยนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปแรกนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ จะรู้สึกใช่ไหมว่าตรงเนี้ยเป็น คือตัวเอง ตัวเองรู้สึกเลยอะ เพราะว่ามี มีน้องอะ น้องบอก น้องสาวนะ บอกชอบทำหน้าผูกโบ พอเราดึงปั๊บเนี่ยมันหายปุ๊บเลยนะคะ แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก แต่เราถ้าเราดึงบ่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้นวดหัวคิ้วดีเลยนะคะเนี่ยดูนะคะ แต่ตรงนี้ต้องใช้เวลานะคะ ว่าไม่ค่อยได้ทำ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ วันนี้ขออยู่ไม่นานนะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาก็ขอบคุณ คนหนึ่งก็ขอบคุณนะคะ คนหนึ่งก็ได้ชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมงก็ยังดี คือ คือไม่ได้ต้องการชั่วโมงอะไรมากหรอก ต้องการให้มันทุกอย่างมันเป็นประจำอะ ทำทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย ให้ทางยูทูบไม่ ไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันทิ้งช่องไปไหนอะไรเงี้ย คือยูทูบเขาก็ประเมินให้ทุกวันนะ ว่าเราทำอะไรอะไร ก็ดีเนาะ เขาก็ประเมิน เอ ไอ ของเขาอะ ประเมินให้ เพลงนี้ที่ทำเพลงไปอะ เป็นยังไง ชมมาแบบเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก เก่งมาก อะไรอย่างเงี้ย บางทีอะ ก็อ่าน อ่านที่เขาวิเคราะห์มาให้ทุกวัน เราก็เลยต้องมาไลฟ์อะ เพราะ YouTube เนี่ยต้องการความสม่ำเสมอ เขาต้องการความเสมอต้นเสมอปลาย เราจะน้อยของเราอะ เราไม่ต้องเทียบกับคนอื่น คนอื่นเขาเยอะ ก็ช่างเขา เราแข่งของเรา เราแข่งกับตัวเองไง เรา อืม ไม่ใช่เขาเยอะแล้วเรา ไม่ใช่ มัน มันเป็นของใครของมัน พอแล้วนะคะ วันนี้ขอครึ่งชั่วโมงพอแล้วนะคะ ขอให้หลับฝันดีกันทุกคนนะคะ นิทราราตรีสวัสดิ์นะคะ คุณหนึ่ง มาหนึ่งคนนะคะ รู้ ฝันดีนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณหนึ่ง เรียกคุณหนึ่งนะคะ ถ้ามาสองคนก็คุณสอง เป็นไงคะ ดีกว่าตอน ตอนเมื่อกี้นะคะ นี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย ดึงมาเนี่ย ดึงได้หมดทั้งหน้านะคะ เพราะว่าดึงผิดมันก็จะเหี่ยวนะ มันจะเหี่ยวหน้ามันจะผิดรูป งั้นเราต้องดึงโดยเฉพาะตรงนี้แหละ ดึงตรงนู้นตรงนี้ ตรงนู้นตรงนี้ มันจะ มันจะผิดรูปไป เราจะดึงกรอบหน้าด้วย แล้วก็ตรงนี้ อืม มีอยู่อันหนึ่งพอแล้วค่ะ ไม่ต้องนวดด้วย ไม่ต้องใช้เครื่อง ไม่ต้องใช้มือนวดด้วย ใช้เครื่องเนี้ย มันดูด เวลามัน มันนวดแล้วมันจะดูด ดูดนะคะ ดูดนะคะ มันไม่ใช่แบบกลิ้งเฉยๆนะ มันดูดนะ ดูดด้วย